สวัสดีครับทุกคน Welcome back in Thailand ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Furious Rides กันอีกครั้งนะครับ วันนี้บอกเลยว่าคลิปนี้สายแรงสายหรูและสาย เอส ยู วี สมรรถนะสูงต้องห้ามพลาดเพราะเราจะพาทุกคนมาดูการรีวิวรถที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่แรงที่สุดในโลกกับ สองพันยี่สิบหก DBX เจ็ดร้อยเจ็ด รถที่ผสมความหรูแบบ Aston Martin เข้ากับพลังระดับซูเปอร์คาร์ได้อย่างดุดันและเร้าใจ ใครที่อยากรู้ว่า เอส ยู วี คันนี้แรงแค่ไหนหรูแค่ไหนและขับจริงให้ feel ยังไงดูคลิปนี้ยาวๆให้จบเลยครับ แค่เห็นตัวรถจอดอยู่ตรงหน้าต้องบอกเลยว่า สองพันยี่สิบหก DBX เจ็ดร้อยเจ็ด ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโหดในเวลาเดียวกัน ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Aston Martin อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังโค้งมนสวยและมีความสปอร์ตแบบผู้ดีอังกฤษ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดัน ไฟหน้าเลดทรงเรียวเฉียบมองแล้วรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่มันคือรถที่พร้อมจะวิ่งไล่รถสปอร์ตบนถนนได้สบาย ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูแข็งแรงและทรงพลัง สื่อถึงเครื่องยนต์ วี แปด ที่ซ่อนอยู่ด้านล่างกันชนหน้าออกแบบให้ดูสปอร์ตมีช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยเรื่องการระบายความร้อนและหลักอากาศพลศาสตร์ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นสัดส่วนที่สวยมากตัวรถดูยาวเตี้ยและกว้างให้ feel สปอร์ตมากกว่า เอส ยู วี ทั่วไปเส้นหลังคาลาดยาวไปด้านท้ายทำให้รถดูปราดเปรียวไม่เทอะทะ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์เบรกสมรรถนะสูงช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแรงแบบ Furious Rides ได้อย่างชัดเจนซุ้มล้อใหญ่เติมเต็มความดุดันด้านท้ายของรถดูสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบแต่เฉียบท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่บอกชัดว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดา ฝากระโปรงท้ายออกแบบมาให้ดูสะอาดตาแต่ยังคงความสปอร์ต ภาพรวมภายนอกของ สองพันยี่สิบหก DBX เจ็ดร้อยเจ็ด คือ เอส ยู วี ที่หล่อดูแพงและมีออร่าแบบซูเปอร์คาร์อย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ DBX เจ็ดร้อยเจ็ด ให้ความรู้สึกหรูหราแบบพรีเมียมทันที วัสดุภายในระดับสูงหนังแท้คุณภาพเยี่ยมการตัดเย็บนี้ยกทุกจุดให้ feel รถสปอร์ตหรูแบบอังกฤษแท้แท้เบาะนั่งสปอร์ตทรงกระชับแต่ยังนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีมากทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ตำแหน่งผู้ขับขี่ออกแบบมาเพื่อคนรักการขับจริงๆ ถ้านั่งต่ำกว่ารถ เอส ยู วี ทั่วไปให้ความรู้สึกใกล้เคียงรถสปอร์ต พวงมาลัยทรงสปอร์ตจับถนัดมือให้การควบคุมที่แม่นยำหน้าจอเรือนไมล์แสดงข้อมูลชัดเจน ดูทันสมัยจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับฟังก์ชันครบ ทั้งระบบนำทางความบันเทิงและการตั้งค่ารถ แดชบอร์ดออกแบบสวยหรูแต่ไม่ซับซ้อนปุ่มควบคุมต่างๆ ยังมีให้ใช้งานจริงไม่ได้พึ่งแต่จออย่างเดียวทำให้ใช้งานง่ายขณะขับด้วยความเร็วสูง เบาะหลังยังคงมีพื้นที่ใช้งานได้จริง นั่งได้สบายกว่าที่คิดสำหรับ เอส ยู วี สมรรถนะสูงแบบนี้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือทริปสั้นๆ ห้องโดยสารโดยรวมเก็บเสียงได้ดีมาก แม้จะเป็นรถแรงแต่เมื่อขับแบบปกติความเงียบและความหรูยังคงอยู่ครบ ให้ความรู้สึกเหมือนรถหรูระดับสูง แต่พร้อมจะเปลี่ยนบุคลิกทันทีเมื่อคุณกดคันเร่ง มาถึงหัวใจสำคัญของ สองพันยี่สิบหก DBX เจ็ดร้อยเจ็ด นั่นคือสมรรถนะและการขับขี่รถคันนี้มาพร้อมพลังระดับโหดการออกตัวดุดันแรงบิดมาทันทีตั้งแต่กดคันเร่งครั้งแรก รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแบบที่ลืมไปเลยว่านี่คือ SUV ขนาดใหญ่เสียงเครื่องยนต์ดุดันเร้าใจและให้ฟีลรถสปอร์ตแท้ๆ การขับในเมืองอาจรู้สึกว่ารถมีพลังเหลือเฟือ แต่ระบบช่วงล่างและระบบช่วยขับขี่ทำให้รถยังคงควบคุมง่าย ไม่กระโชกโฮกฮากพวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีขับช้าๆ ก็ไม่ลำบากเมื่อออกสู่ถนนใหญ่หรือทางหลวง นี่แหละคือเวทีของ DBX เจ็ดร้อยเจ็ด การเร่งแซงทำได้ทันใจแค่แตะคันเร่งรถก็พุ่งไปแบบไม่ต้องคิดเยอะ ความเร็วสูงไม่ใช่ปัญหาสำหรับรถคันนี้ ตัวรถนิ่งมากพวงมาลัยมั่นคงเข้าโค้งด้วยความเร็วได้อย่างมั่นใจแบบที่ SUV ทั่วไปทำไม่ได้ช่วงล่างถูกเซตมาให้รองรับทั้งความแรงและความสบาย เมื่อขับเร็วรถยังคงหนึบและมั่นใจแต่เมื่อขับแบบสบายๆ ก็ยังให้ความนุ่มที่เหมาะกับการใช้งานทุกวัน ระบบเบรกสมรรถนะสูงทำงานได้ยอดเยี่ยม ชะลอความเร็วได้มั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง ทำให้ผู้ขับกล้ากดกล้าเล่นและมั่นใจในทุกสถานการณ์การทรงตัวของรถดีมาก ไม่โคลงไม่ย้วยแม้เข้าโค้งแรงๆ ในแง่ของประสบการณ์การขับขี่หรือ Ride Experience สองพันยี่สิบหก DBX เจ็ดร้อยเจ็ด ให้ความรู้สึก สอง บุคลิกอย่างชัดเจน วันธรรมดาคุณสามารถใช้มันเป็น SUV หรูขับสบายนั่งเงียบ แต่เมื่ออยากสนุกมันสามารถเปลี่ยนเป็นรถแรงระดับซูเปอร์คาร์ได้ทันที feeling หลังพวงมาลัยคือความมั่นใจ ความแรง และความพิเศษที่หาได้ยากจากรถประเภทนี้ นี่คือรถที่เหมาะกับคนที่อยากได้ทุกอย่างในคันเดียว ทั้งความหรูความแรงความอเนกประสงค์และภาพลักษณ์ระดับไฮเอนด์มันอาจไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่สำหรับคนที่อยากได้ SUV ที่แรงจริงดุจริง และแตกต่างจริง DBX เจ็ดร้อยเจ็ด คือคำตอบ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก DBX เจ็ดร้อยเจ็ด คือ SUV สมรรถนะสูงที่นิยามคำว่า แรงแบบผู้ดี ได้ชัดเจนที่สุดมันคือรถที่ทำให้คุณสนุกกับการขับทุกครั้งที่ขึ้นไปนั่ง และยังให้ความหรูหราในทุกมุมมอง เป็นหนึ่งใน SUV ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับสายแรงในปีนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวรถแรงรถหรูและ SUV โหดๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Furious Rides ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถมันๆระดับตัวท็อปจากเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ